คือทีแรกยังตกลงไม่ได้นะครับ ว่าลูกค้าอยากได้เป็นสีอะไรทีแรกตกลงว่า พี่จะเอาสีส้มหรือสีเขียวมะนาว สรุปคือเหมือนสีเขียวแมงทับเลยผมขับ test รถให้กับลูกค้าเนี่ยครับออกไปแต่งเนี่ยในเวลากลางวันนะครับลงอุโมงค์ไปเนี่ยอุโมงค์มันจะมืดใช่ไหมไฟหน้าเปิดอัตโนมัติเลยล้อชุดนี้กับยางชุดนี้ที่จริงแล้วเนี่ยมันใส่กับ EVEREST ไม่ได้นะครับพี่นะเพราะว่าเราต้องมีการปาดแล้วไฮไลท์สำคัญของเครื่องยนต์ชุดนี้นะครับใส่เทอร์โบเป็นเทอร์โบสองลูกเข้าไปขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาอุดหนุนแล้วก็เข้ามาซื้อได้ที่ช่องต้อมฟอร์ดเอ็นช่อง YouTube Channel นะนะครับที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ลูก สวัสดีครับวันนี้อยู่กับต้อมฟอร์ดเอ็นครับผมที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับตอนนี้เรามียอดขายไประดับหนึ่ง สามปีซ้อนแล้วนะครับก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel ต้อมฟอร์ดไฮเอ็นนะครับก็วันนี้นะครับผมจะพามาดู EVEREST ในรุ่นของ Wildtrak เลยถือว่าเป็นตัวท็อปสุดในเครื่องของดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเลยนะครับก็ผมตกแต่งเสร็จเกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเหลือสปอยสปอยเลอร์ด้านหลังนะฮะเดี๋ยวก็ตกแต่งให้กับลูกค้าไปนะครับตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนิดๆนะก็เดี๋ยวอีกสักช่วงไม่กี่ชั่วโมงนี้เดี๋ยวลูกค้าจะมารับรถแล้วนะครับตอนนี้สปอยเลอร์หลังกำลังมานั่นเองนะครับ EVEREST ในรุ่นของ Wildtrak นะครับราคา หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาทครับตกแต่งไปอีกก็คันนี้ก็เลนประมาณเกือบเกือบห้าแสนไม่เกินนี้นะแต่ถ้าเกิดมีมีทำการ wrap สีหรือทำสีรอบตัวรถไปด้วยเนี่ยก็อาจจะทะลุเกิน ห้าแสนนั่นเองนะครับคันนี้มีไฮไลท์หลายอย่างมากนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเดี๋ยวก่อนที่ไปเจาะในส่วนของตัวห้องเครื่องเนี่ย เดี๋ยวผมพามาดูของแต่งกันเลยนะครับเพราะว่าในคอมเมนต์เนี่ยหลายคนอยากดูของแต่งมากนะครับผมบอกสเปคเครื่องยนต์คร่าวๆก่อนเลยแล้วกันนะครับคันนี้เป็นเครื่องดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรครับแรงม้า สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่เป็นบล็อกเดียวกับทุกรุ่นเลยยกเว้นเครื่อง วี หก นะครับหรือว่าเครื่องเบนซินนะในตอนนี้นะครับก็เป็นเทอร์โบสองลูกนะเดี๋ยวผมไปเจาะลึกเจาะลึกช่วงท้ายคลิปแล้วกันนะครับในส่วนตัวด้านหน้า FORD อันนี้ลูกค้าทำการเลือกเพิ่มเติมเข้าไปนะครับผมก็แนะนำว่าลูกค้าอยากได้เป็นสีไหนเฉดไหนเนี่ยก็เลือกได้เลยนะครับลูกค้าลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นสีดำด้านนั่นเองนะครับทีนี้ ทางด้านหน้าเนี่ยสามารถเลือกเป็นแบบอื่นก็ได้นะครับเป็นชุดวิกเตอร์หรือว่าเป็นชุดที่คล้ายกับ บี เอ็ม นะครับที่มีค่าสีสีก็ได้เช่นกันนะฮะแต่ลูกค้าอยากได้เป็นสไตล์นี้เข้ามานะครับถัดมานะครับคันนี้ไฟหน้ารมดำเข้าไปจะออกมืดๆหน่อยนะฮะแล้วไฟลูกแก้วนะครับหรือว่าไฟ Biometric แอล อี ดี นะครับสูงต่ำอัตโนมัติแล้วเปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะครับเช่นผมขับ test รถให้กับลูกค้าเนี่ยครับออกไปแต่งเนี่ยในเวลากลางวันนะครับลงอุโมงค์ไปเนี่ยอุโมงค์มันจะมืดใช่ไหมไฟหน้าเปิดอัตโนมัติเลยนะครับเรายังมีความประทับใจตรงที่ว่าเฮ้ยเอ้ยเจ๋งดีนะครับหรือว่าเซ็นเซอร์มันตรวจจับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากนะครับแล้วสูงต่ำอัตโนมัติมันมีประโยชน์มากเลยในกรณีถ้าเราขับในตอนกลางคืนเนี่ยวิสัยทัศน์ไม่ค่อยดีถ้าเกิดมี รถสวนเลนมาเนี่ยในระยะ เจ็ดร้อย เมตรเนี่ยมันจะ drop ไฟต่ำให้อัตโนมัติ ถ้าไม่มีแสงตกกระทบเลยเนี่ยเขาจะสาดไฟสูงอัตโนมัติครับ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าเรามีกล้อง เอ ดี เอ เอส หรือว่ากล้อง Lane Keeping นั่นเองนะ กล้องตัวนี้ครับการทำงานของเขาเยอะมากนะครับ นอกจากที่เขาจะตรวจจับไฟหน้าเนี่ยเขาจะตรวจจับวัตถุหรือว่าสิ่งกีดขวางด้านหน้าเนี่ย ถ้าเกิดมีสิ่งกีดขวางด้านหน้าในระยะประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไม่เกินนี้นะ มันจะมีการเบรกอัจฉริยะด้านหน้าให้เราเลยนะครับ แล้วเวลารถออกนอกเลนเขาจะดึงตัวรถเข้ากลับมาอยู่ในเลนด้วยนะครับ อย่างสุดท้ายของไฟหน้าครับ ไฟ ลูกแก้วดวงที่สามเนี่ยมันมีความสำคัญมากเลยนะครับ เช่นผมขับไปส่งลูกค้ามาเนี่ย ผมใช้งานได้จริงเลยนะครับ ในกรณีถ้าเราดู จี พี เอส เนี่ยทางที่มืดมากๆเนี่ยเราเลี้ยงพวงมาลัยมากหรือว่าโค้งหักศอกเนี่ยเราจะเห็นเขาเรียกว่าวิสัยทัศน์ด้านข้างมาก เพื่อทำให้เราได้ เขาเรียกว่าระวังตัวได้ก่อนเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่มันจะมาถึงนั่นเองนะ ไฟดวงนี้สำคัญมากเลยนะครับ ไฟ Daytime Running Light หรือว่าไฟ C-Clamp ก็เป็นสองฝั่งเป็นเอกลักษณ์ของ Ford ในทุกรุ่นอยู่ในตอนนี้เลยนะครับ ถัดลงมาครับ คันนี้ใส่ชุดแต่งเป็น เอ เค ซี นะครับ ลูกล่างจะเหมือนบึกบึนหน่อยนะครับ เปรียบเสมือนจมูกเลยดั้งโด่งๆหน่อยนะครับ ก็ถือว่า ชิ้นงานเนี่ยถือว่าเนี้ยบมากเลย ผมตรวจเช็คแล้วก่อนส่งมอบก็ถือว่ากระชับทุกอย่างนะครับ เสร็จเรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับในตอนนี้นะ เซ็นเซอร์ด้านหน้า หก จุดเนี่ยทำงานร่วมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ทีนี้เซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยจะสังเกตได้เลยนะครับว่าสเกิร์ตที่เราครอบใส่เข้าไปเนี่ยจะไม่บังเซ็นเซอร์แล้วไม่มีการตัดต่อสายไฟของเซ็นเซอร์เลยนะครับนะและไฮไลท์ของด้านหน้าของคันนี้นะครับมันจะมีกล่องดำๆนี่ฮะเขาเรียกว่ากล่องเรดาร์นะนะครับนะคันนี้มันจะ เขาเรียกว่ามันจะมี Adaptive Cruise Control นะครับหรือว่าที่เรียกกันว่า Stop and Go นะครับกรณีถ้าคันหน้าไปเราไปคันหน้าเบรกเราเบรกเราตั้งโหมดที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ เช่นผมขับไปส่งลูกค้าเราทดลองมาแล้วครับ แล้วช่วงนี้หน้าฝนด้วยเนี่ยเราตั้งรักษาระยะห่างเลยในกรณีที่ไฟท้ายคันหน้าไม่ชัดเจนเรดาร์อันนี้ครับมันตรวจจับแบบชัดเจนมาก เพราะว่ามันทำงานร่วมกับเบรกไฟฟ้าแล้วก็กล้อง lane keeping ด้านบนด้วยนะครับ ก็กรณีถ้ารถคันหน้าชะลอเราก็ชะลอคันหน้าไปเราไปในกรณีที่เรามองไม่เห็นหรือว่าทีเผลออะไรอย่างเงี้ยฮะถือว่ามีประโยชน์มากเลยมันมีความสำคัญมากเลยนะครับ นั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวถัดมาด้านข้างบ้างครับ คันนี้ไฮไลท์สำคัญเลยคือชุดล้อแม็กยางแล้วก็ชุดเบรกเนาะใส่ชุดล้อแม็กเป็นขอบ ยี่สิบ ครับ ลูกค้าทำการเลือกเข้าไป อันนี้ตกแต่งใหม่ทั้งหมดเลย หุ้มด้วยยางโตโยไทนะครับ เป็นดอก อาร์ ที แบบนี้นะครับ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ครับ ทีนี้ลูกค้าหลายคนบอกว่าถ้าเกิดกรณีพี่เอาไปแต่งเองได้ไหม ผมอันนี้ผมไม่รับประกันนะพี่ เพราะว่าล้อชุดนี้กับยางชุดนี้ที่จริงแล้วเนี่ยมันใส่กับ EVEREST ไม่ได้นะครับพี่นะ เพราะว่าเราต้องมีการปาดซุ้มนะครับ แล้วที่เนี่ย มีทำการปาดซุ้มในวันหนึ่งเนี่ยผมคิดว่านะผมเคยนับนะสิบแปด สิบเก้าคันบางวันยี่สิบคันจะจะฟอร์ดอย่างเดียวเท่านั้นเลยนะฮะที่ทำการปาดซุ้มนะแต่ถ้าเราไปทำที่อื่นเนี่ยความเสี่ยงมันสูงมากนะครับพี่นะผมแจ้งลูกค้าไว้ก่อนนะว่าล้อชุดนี้กับสเปคยางชุดนี้มันใส่กับ EVEREST ไม่ได้นะครับนะทางที่ดีนะครับก็ลูกค้าหลายคนจะมาแต่งกับต้อมฟอร์ดเอ็นนะแล้วก็ทำที่เนี่ยพร้อมรถป้ายแดงแล้วจบไปเลยได้จากเตาอบไปเลยนะครับก็คันนี้ผมแจ้งเลยนะครับว่าลูกค้าดูจากช่อง YouTube มาแล้วก็มาซื้อกับต้อมฟอร์ดเอ็นให้ต้อมฟอร์ดเอ็นดูแลนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ใส่ชุดเบรกเป็น Panamera ยี่สิบ แซด นะครับทีนี้ชุดเบรกเนี่ยหลายคนสงสัยนะครับว่าทำไมมีหลายสีจังเลยน้องต้อมนะผมบอกกับพี่ครับมีทุกเฉดสีพี่เลือกมาได้เลยเพราะว่ามันเป็นเบรกที่ built-in แล้ว custom ขึ้นมาใหม่นั่นเองนะคือทีแรกยังตกลงไม่ได้นะครับว่าลูกค้าอยากได้เป็นสีอะไรทีแรกตกลงว่า พี่จะเอาสีส้มหรือสีเขียวมะนาวสรุปคือเหมือนสีเขียวแมงทับเลยนะครับผมว่ามันเหมาะมากนะแล้วก็เป็นคันแรกด้วยที่ผมทำเป็นสีเขียวแบบผมเรียกว่าเขียวแมงทับแล้วกันนะที่ส่งออกไปแบบนี้นะครับแล้วชุดเบรกชุดนี้มันมีประโยชน์ตรงที่ว่ามันเป็นลูกสูบหกลูกนะลูกสูบใหญ่ด้วยนะครับการเบรกของเขาเนี่ยมันไม่ได้เบรกแบบทีเดียวทั้งหมดหกลูกนะมันเบรกทีละลูกนั่นเองมันดึงลงพื้นด้วยนะครับบวกกับจานที่มีขนาดใหญ่มากสี่ร้อยสิบเมลเป็นจานเซาะร่องด้วยนั่นเองนะจานเซาะร่องนะครับหลายคนจะรู้และบางคนก็ไม่รู้นะมันเป็นจานที่ระบายความร้อนได้ดีมากนะครับรถแข่งเนี่ยเขาใส่ที่เป็นเซตนี้เยอะมากเลยนะครับเพราะว่ามันจะระบายความร้อนได้ดีนะและกรณีถ้าเบรกฉุกเฉินเนี่ยมันไม่ได้เบรกแบบอยู่จึกหรือว่าหัวทิ่มนะครับต่อให้เราจะฉุกเฉินกระทืบเบรกแรงๆก็หัวไม่ทิ่มแน่นอนนะครับมันจะมีผลดีกับคนนั่งด้านในห้องโดยสารครอบครัวหรือว่า ลูกเล็กเด็กแรงประมาณนี้ฮะมันจะไม่หัวทิ่มแน่นอนนะครับนะแล้วตัวฮับทางด้านในนี่ฮะอันนี้ก็ลูกค้าที่แรกจะเอาสีทองสุดท้ายมาลงตัวที่สีดำนั่นเองนะลูกค้าสามารถเลือก detail รายละเอียดพวกนี้เลือกได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวถัดมาครับคันนี้ช่วงล่างโหลดลงสองนิ้วด้วยไม่รู้ว่าตากล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะคันนี้สิ่งสำคัญเนี่ยผมเสนอลูกค้าไปว่าพี่ครับกรณีช่วงล่างเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือปีกนกปรับองศากับลูกหมากกันโคลงพี่ถ้าโหลดแล้วเนี่ยมันมีความสำคัญมากเพราะว่าปีกนกของเดิมเนี่ยมันมีขนาดที่ค่อนข้างที่จะบางเพราะว่ามันเซ็ตค่ามาจากโรงงานพี่แต่ถ้าเกิดเราใส่ชุดโหลดเนี่ยพี่จะได้ปีกนกที่มีขนาดใหญ่มากนะครับแล้วการเข้าโค้งที่เกิดถนนเนี่ยมันจะแม่นยำมากๆเลยและการลูกหมากกันโคลงเนี่ยถ้าของเดิมเนี่ยเวลามันจ้ำกับถนนแรงๆเนี่ยมันอาจจะมีการคดได้ซึ่งผมเจอมาแล้วกับตัวนะครับสุดท้ายต้องเปลี่ยนนะแล้วชุดโช้คเนี่ยมันเป็น monotube นะครับเป็นแก๊สกับน้ำมันที่ทำงานร่วมกันนั่นเองนะ กรณีเราขับระยะไกลเราจะรู้นะครับผมเคยขับรถส่งลูกค้าเนี่ยรถที่เป็น twin tube เนี่ยไม่บอกแล้วกันว่ารุ่นไหนนะช่วงแรก feeling ดีมากเลยแต่พอขับไประยะไกลๆเนี่ยช่วงล่างมันจะมีอุณหภูมิที่ร้อนมากนะโช้คไม่มีการยืดหยุ่นนะค่าพวก rebound มันจะยืดหยุ่นตลอดนะมันก็การเข้าโค้งที่เกาะถนนเนี่ยมันก็จะมีความย้วยอยู่แต่ถ้าเป็น monotube ชุดนี้มันเขาเรียกว่าถ้าเกิดมีอุณหภูมิที่อุ่นมากแก๊สจะมาช่วยลดภาระของตัวน้ำมันโช้คนั่นเองนะมันก็ทำให้ เขาเรียกว่าอุณหภูมิเนี่ยมันคงที่นั่นเองนะนะครับและการเข้าโค้งยึดเกาะถนนเนี่ยมันจะขับได้มุดเหมือนรถเก๋งเลยนั่นเองนะครับลูกค้าก็เลยให้ความสนใจมากนะครับคันนี้เป็น เอฟ ซี จากต่างจังหวัดด้วยนะครับนะแล้วที่สำคัญของรถ EVEREST ตอนนี้ในทุกรุ่นเลยที่ผมขายกับลูกค้าไปในตอนนี้เลย เป็นรถ Euro Five ด้วยในปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับจะสังเกตได้เลยนะครับว่า Euro Five เนี่ยจะไม่มีโลโก้ด้านนี้นะครับถ้ามีก็ก็ยังเป็น Euro Four อยู่นะครับนะแล้วลูกค้าบอกว่าพี่อยากได้รายละเอียดน้อยๆนะครับเล็กๆน้อยๆเนี่ย หุ้มเป็นคาร์บอนทั้งหมดเลยลูกค้าก็ทำการที่จะเลือกหุ้มคาร์บอนก็มารวมถึงกระจกด้วยนะครับนะแล้วกระจกเนี่ยสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้เข้ามาด้วยคันนี้หุ้มเป็น Kevlar หลายจุดมากเลยนะครับนะทางด้านตรงตรงคาดกลางประตูเนี่ยผมเรียกไม่เป็นนะนะขออนุญาตใช้ภาษาบ้านๆเลยแล้วก็ราวหลังคาก็และเป็นคาร์บอน Kevlar เข้าไปนะครับนะอ่ะเดี๋ยวถัดมาทางด้านล้อหลังกันบ้างครับล้อหลังเนี่ยเป็นอย่างที่บอกไปนะเป็นสเปคเดียวกับล้อหน้านะครับเป็นล้อแม็กขอบยี่สิบเหมือนกันยางเป็นดอก อาร์ ที เหมือนกันนะครับทีนี้ ดอก อาร์ ที เนี่ยส่วนใหญ่ผมขายเยอะมากนะครับเพราะว่ามันวิ่งใช้ความเร็วได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็รีดน้ำได้ดีมากๆเลยนะครับ feel off-road ได้เล็กน้อยออฟโรดได้เล็กน้อยนะเพราะว่าลูกค้าบอกว่าถ้าเกิดเราเป็นดอก เอ ที มันก็จะวิ่งในถนนพื้นดำได้ดีเพราะว่าดอก เอ ที เนี่ย ดอกมันจะเตี้ยกว่านะครับมันก็จะใช้ความเร็วได้เยอะนะผมเปรียบเสมือนว่าเหมือนรถแข่งที่เป็นรถแข่งที่เป็น circuit หรือว่า รถแข่ง drag เนี่ยดอกยางเขาจะไม่มีเลยเพราะว่ามันจะยึดเกาะถนนได้ดีถ้าดอกยางยิ่งเยอะใช้ความเร็วจะไม่ได้เยอะนะครับนะแต่ก็จะรีดน้ำได้ดีนะครับอันนี้ถือว่าเป็นดอกที่กึ่งๆเลยสามารถใช้ได้ทุกพื้นสภาพถนนเลยนะครับชุดเบรกเนี่ยจานหลังเป็นสี่ร้อยมิลนะครับ ข้างต้นที่ผมบอกไปจานหน้าเป็นสี่ร้อยสิบมิลนะครับ ด้านหลังนะครับชุดเบรกเนี่ยเป็นสี่ pot นะแล้วก็แยกเป็นเบรกมือไฟฟ้าเข้ามานะครับนะก็ถือว่าคันนี้แต่งจัดหนักจัดเต็มด้วยนะครับ เมื่อกี้ที่ผมพูดไปนะครับเป็นรถ Euro Five คืออะไรนะดูด้านนี้ครับหลายคนงงนะครับว่าคืออะไรน้องต้อม Euro Five มันเกี่ยวอะไร คือ มันมีในส่วนของตัวน้ำยา AdBlue เข้ามานะครับผมอธิบายก่อนนะครับว่าการเติมน้ำยา AdBlue มันไม่ใช่เรื่องที่จุกจิกนะครับมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะครับ ยา AdBlue ที่เราเติมเข้าเข้าไปเนี่ยมันขจัดกลิ่นควันหรือว่าขี้เขม่าท่อไอเสียหรือว่ากลิ่นตัวของรถเนี่ยจะไม่มีนะครับจะไม่มีเลยเครื่องดีเซลปกติแล้วมันจะมีควันเนาะมันจะมีกลิ่นที่มันส่งกลิ่นเหม็นน่ะคือหนึ่งเลยคือมันส่งเสียต่อสภาพ อากาศหรือว่าสิ่งแวดล้อมนะครับผมยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดเราไปส่งลูกไปโรงเรียนไปจอดรถนานๆหรือว่าจอดที่โรงพยาบาลเนี่ยเราฟรีเครื่องได้ยาวๆเลยนะครับหรือว่าคนแก่นั่งด้านในว่าเด็กๆนั่งด้านในเนี่ยกินขนมจอดฟรีเครื่องได้ยาวๆเลยพี่เพราะว่าควันมันจะไม่ม้วนเข้าห้องโดยสารหรือว่าไม่ส่งกลิ่นเหม็นแล้วนะครับป้าที่ขายไก่ย่างด้านข้างเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ว่าเราแล้วเพราะว่ามันไม่มีกลิ่นควันนั่นเองนะ AdBlue นะครับเติม แปดร้อย บาทวิ่งได้ หนึ่งหมื่นสองพัน โลนะครับในคอมเมนต์บอกว่าน้องต้อมแล้วถ้าเกิด AdBlue หมดล่ะทำยังไงยังขับได้อยู่พี่แต่จะสตาร์ทไม่ติดนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูด้านท้ายครับด้านท้ายเนี่ยมี blind spot mode เรดาร์อยู่ด้านหลังนะครับการลดมุมอับสายตาด้วยนะครับในระยะ ห้าสิบ เมตรนะประมาณนี้จากที่ผมได้ทดลองขับมามันจะแจ้งเตือนไฟสีส้มด้านหน้าแบบชัดเจนเลยว่ามีรถมาด้านข้างนั่นเองนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลัง หก จุดนะครับแล้วชุดสเกิร์ตใส่เป็น เอ เค ซี เข้าไปนะครับสีดำเงาแบบนี้นะทีนี้ลวดลายสามารถตกแต่งได้ลูกค้าสามารถ request เข้ามาว่าอยากได้แบบไหนนั่นเองนะครับไฟท้ายรมดำเข้าไปกล้องมองหลังมีมาให้จากโรงงานนั่นเองฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูก่อนนะฮะ ไฮไลท์ของด้านท้ายเนี่ยเบาะแถวสามเนี่ยอยากจะรีวิวให้ดูมากเลยครับพี่เพราะว่ามันเป็นเบาะไฟฟ้านะครับพี่นี่ครับปุ่มกดอยู่ด้านนี้นะแต่ก็คือว่าลูกค้าอยากได้ของเดิมกลับหลายหลายหลายอันเลยหลายรายการเลยก็เลยรีวิวให้ดูไม่ได้นะครับแล้วก็มีปลั๊กไฟเราสามารถ adapt ได้เป็นปลั๊กไฟบ้านก็ได้หรือว่าช่องเสียบ สิบสอง โวลต์นะครับก็เด็กๆเผื่ออาจจะชาร์จแท็บเล็ตเล่นได้นะครับและคันนี้ไดชาร์จก็ สองร้อยห้าสิบ แอมป์ไฟแบบแรงๆเหลือๆเลยนั่นเองนะครับนะสิ่งที่สำคัญของ EVEREST เนี่ยมันจะเป็นช่วงล่างเป็น Watt-Link ด้วยเดี๋ยวไม่รู้ว่าตากล้องจะจะก้มดูได้หรือเปล่านะครับพี่ Watt-Link เป็นลักษณะยังไงเป็นลักษณะนี้ครับพี่นะตอนนี้ผมใส่ท่อกับลูกค้าไปแล้วนะครับนะ Watt-Link เนี่ยเหล็กก้านยาวๆมันจะมีสองฝั่งพี่อีกฝั่งอยู่ด้านในนะครับ Watt-Link multi-link four link five link เนี่ยคืออะไร Watt-Link เนี่ยคือเขาเรียกว่า double one เลยนะครับนะ คือแม้แต่ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยต้องเป็น เอ็กซ์ หก ขึ้นไปเท่านั้นถึงจะเป็น Watt-Link นะครับอย่างพี่แบรนด์มิซูบิชิเนี่ยยังเป็น multi-link อยู่นะครับแล้วแล้ววันแล้ว <coughs> ขออภัยครับ แล้ว Watt-Link เนี่ยการทำงานของเขาเนี่ยอย่างแรกเลยคือหนึ่งเลยเนี่ย feeling การขับขี่นะครับมันจะคล้ายกับรถเก๋งเพราะว่ามันมีการยืดหยุ่นเนาะนะครับนะถ้าเกิดเราเปรียบเทียบเหมือนรถกระบะนะถ้าเกิดมีแหนบเนี่ยความแข็งกระด้างมันเยอะนะผู้หญิงหลายท่านจะรู้เพราะว่าบางคนเนี่ยนั่งรถคุณพ่อคุณแม่เนาะคุณพ่อคุณแม่หลายคนจะขับกระบะเนาะแต่ถ้าเป็น Watt-Link เนี่ยคือจบเลยไม่มีความยืดหยุ่นที่สมบูรณ์มากการเข้าโค้งยืดกับถนนเนี่ย Watt-Link เนี่ยมันจะเป็นตัวที่บอกว่าซับแรงกระแทกได้ดีมากเลยแล้วชุดช่วงล่างชุดนี้ครับผมบอกได้เลยว่า แข็งกระด้างกว่าของเดิมแน่นอนครับไม่มีทางที่จะนิ่มเท่าของเดิมนะครับแต่ข้อดีมันก็คือว่า รอยต่อสะพานหรือว่ารอยต่อถนนเนี่ยคอสะพานเนี่ยเวลาเราขับด้วยความเร็วเนี่ยมันเก็บได้เนียบมากซึ่งผมลองขับใช้งานจริงมาแล้วนะครับนะคันนี้ไฮไลท์คือมันมีท่อครับ ท่อ เอช เค เอส เนี่ยก่อนหน้านี้ที่ผมส่งให้กับลูกค้าไปยังใส่ไม่ได้นะพี่เพราะรถเป็น Euro Five ครับใส่แล้วไฟห้องเครื่องโชว์พี่แต่ตอนนี้ไม่โชว์แล้วนะครับเพราะว่าท่อเซตเนี้ยเราเขาเรียกว่าทำออกแบบมาเพื่อรถ Euro Five เลยนะครับทีนี้ถามว่าลูกค้าไปติดข้างนอกได้ไหมได้ครับพี่แต่ไฟห้องเครื่องโชว์นะครับก็ถือว่าเป็นสูตรที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับก็คิดค้นมาแล้วก็ปรึกษาช่างเรียบร้อยแล้วว่าไฟห้องเครื่องต้องห้ามโชว์เพราะรถเราเป็นรถป้ายแดงนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวผมมาจะให้ดู ด้านในห้องผู้โดยสารด้านหลังกันก่อนนะครับก็อาจจะรีวิว ไม่ได้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับแอร์แขวนไว้ด้านบนนะครับแล้วก็ไฟปลั๊กไฟบ้าน สิบสอง โวลต์มีมาให้แบบครบครันแบบนี้นะครับนะและเบาะแถวกลางสามารถเอนนอนได้มีขนาดที่กว้างขวางมากนะครับทีนี้สิ่งที่สำคัญของ <coughs> การนั่งด้านหลังเนี่ยไม่ว่าคนขับจะรู้สึกยังไงนะครับผมเลยทดลองนั่งด้านหลังนะคนหลังจะรู้สึกแบบเดียวกับคนขับเช่นกันนะเพราะด้วยความที่ช่วงล่างเป็นแบบนี้เป็นวัดลิงก์เนาะนะครับกรณีถ้าเกิดเราคิดว่าเอ้ยขับด้านหน้าเนี่ยมีความแข็งกระด้างด้านหลังเหมือนกันครับรู้สึกเหมือนกันทั้งหมดเลยไม่โยนไม่เวียนหัวแล้วนะครับซึ่งผมเคยนั่งตัดคลิปเนี่ยกรณีตัดคลิปเนี่ย ต้องทำคลิปลง YouTube ใช่ไหมผมนั่งตัดเนี่ยให้รุ่นน้องเนี่ยขับกลับนะครับขับกลับเนี่ย จากที่เราไปเอารถไปแต่งมาเนี่ยไม่เวียนหัวเลยพี่ปกติผมเล่นโทรศัพท์ผมเวียนหัวนะแต่ปกติพอนั่ง EVEREST เฮ้ยมันถือว่าผมประทับใจมากนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในกันก่อนนะครับ scuff plate นะครับแถมกับลูกค้าเข้าไปนะคันนี้มีโหมดการขับขี่ทั้งหมดหกโหมดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะเบาะคู่หน้าปรับแบบไฟฟ้า เสร็จสมบูรณ์นะเดี๋ยวดูคร่าวๆแล้วกันคันนี้มีโหมดปกติประหยัดลากพ่วงถนนลื่นแล้วก็มีโคลนร่องแล้วก็โหมดทรายนะครับอ่านให้ดูก่อนครับปกตินี่ครับประหยัดนะลากพ่วงถนนลื่นนะครับโคลนร่องแล้วก็โหมดทรายนะแต่ละโหมดเนี่ยเขาจะปรับขับเคลื่อนขับสี่เป็นอัตโนมัติเนี่ยครับเนี่ยอ่าอย่างขึ้นแบบเมื่อกี้เมื่อสักครู่นะและภายในนะครับหน้าจอเป็นแบบสิบสองนิ้วนะครับใหญ่ที่สุดของ EVEREST แล้วเพราะเป็นตัวท็อปเนาะนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto ครับแอร์แยกอิสระซ้ายขวาโดยมี Wireless Charger ด้านล่างเข้ามาให้นะสิ่งที่สำคัญคือเกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter สิบ speed นะครับทีนี้เกียร์เนี่ยการทำงานของเขาไม่ใช่เรียงแบบหนึ่ง สอง สามไปถึงสิบนะเพราะว่ามีคอมเมนต์บอกว่าน้องมันมีสิบเกียร์แล้วพี่ขับในเมืองเมื่อไหร่มันจะถึงสิบเกียร์ใช่ไหมพี่ไม่ใช่อย่างนั้นพี่ถ้าเราเขาเรียกว่าตีนหนักเอาขอไปถ้าเราเท้าหนักนะหรือว่าขับด้วยความเร็วสูงพี่สามมันอาจจะไปเจ็ดอาจจะไปเก้าก็ได้นะถ้าเราใช้ความเร็วนะยังไงก็ถึงสิบเกียร์พี่ซึ่งผมทดลองมาแล้วนะครับส่วนอื่นต่างๆก็ไม่มีอะไรมากที่เบรกมือแล้วก็ระบบ สอง เอช สี่ เอช สี่ Low นะครับ สี่ เอช หลายคนจะรู้ดีนะครับไม่เกินความเร็วก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่เกินนี้ขับสี่ได้นะครับสี่ Low ก็คือความเร็วที่ต่ำมากโหมดตะเกียกตะกายอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ diff lock มีเข้ามาให้แบบครบครันนะอ่ะอีกอย่างพี่คันนี้มี sunroof moonroof เข้ามาให้ด้วยนะครับใครที่ชอบดูดบุหรี่นะพ่นขึ้นไปได้เลยหรือว่ามีเด็กๆนะครับโปขึ้นไปเนี่ยถ้าไปสวนสัตว์เนี่ยคุยกับยีราฟได้เลยพี่เหมาะกับสำหรับคนที่นั่งแบบว่าเป็นครอบครัวจริงๆนะเพราะว่าผมขายรถเนี่ยก็คือว่าเยอะมากนะครับที่ที่เป็น feel ครอบครัวพวงมาลัยสำคัญมากพี่ผมชอบส่วนตัวพี่ปรับได้สี่ทิศทางแบบนี้เลย เพราะว่าคนเราสรีระจะไม่เท่ากันเนาะการปรับพวงมาลัยเนี่ยส่วนใหญ่จะพอดีข้อมือพี่พอดีข้อมือแบบนี้นะจากที่ผมได้ทดลองขับมาแล้วก็แนะนำลูกค้าเข้าไป เพราะว่ากรณีฉุกเฉินเนี่ยมันจะเอาอยู่พี่ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า multifunction นะครับ มี Adaptive Cruise Control ก็มาให้แบบครบครันด้านหน้านะ ถ้าใครอยากรู้นะ ลองมาซื้อรถกับต้อมฟอร์ดเอ็นครับ ที่ผมอธิบายให้หมดเลยว่าล็อกความเร็วยังไง ตั้งค่ายังไงนั่นเองนะ หน้าจอเป็นแบบดิจิตอลนะ ถือว่าเป็นตามสไตล์ของตัวท็อปนะครับนะอ่ะที่ใส่แก้วนะ ตามสไตล์เขาเรียกว่าน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นกาแฟดำตามที่ผมชอบกินใส่ได้สองฝั่งนะครับนะ เบาไฟเอ้ยขออภัยครับ เบา ไฟหน้าปัดเรือนไมล์สามารถเบาได้นะครับ แล้วระบบไฟหน้าเนี่ยผมลองเล่นมาหมดแล้วนะครับเนี่ยปรับได้ทั้งหมด กรณีถ้าเกิดเราดับเครื่องเนี่ยสตาร์ทขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นตัว A เหมือนเดิมนะ เท่านั้น <laughs> นะครับนะเพราะมันเป็นโหมดออโต้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ที่เปิดฝาท้ายทางด้านนี้อีกหนึ่งอันนะครับนะ แล้วประตูด้านข้างนะครับนะ ปกติแล้วเนี่ย การเปิดประตูมันอยู่ด้านนี้พี่ ทีแรกอะประมาณสักสามปีที่แล้วโฉมก่อนที่ผมขาย ปรากฏว่ามันมีลูกค้าบางคนนะไปเขาเรียกว่าไปโวยในกลุ่มพี่แล้วมันเกิดการหัก เขาก็เลยทำมาแบบนี้นะนะครับนะ ก็จบปัญหาเข้าไปนะ แล้วตกแต่งด้วยด้ายสีส้มตามสไตล์ของรุ่นของ Wildtrak นะ รวมถึงกระบะก็เช่นกันก็ไปได้สีส้มนะอ่ะเดี๋ยวก่อนท้ายคลิปนะครับ ผมจะให้ดูห้องเครื่องก่อนเลยว่าคันนี้ห้องเครื่องของตัวท็อป มันมีดียังไงนะครับ ฝากระโปรงเปิดแถบซ้ายนะครับ เพราะว่ารถเนี่ย มันเหมือนมันเป็นรถยุโรปนะครับนะแต่รถเนี่ยชิ้นส่วนทุกอย่างเนี่ยประกอบที่จังหวัดระยองนะครับแล้วประกอบนะ แล้วคันนี้นะครับก่อนที่จะมาติดสปอยเลอร์เนี่ยยิงอย่างที่ผมจะติดกับลูกค้าทุกคันก็คือโช้คคอมฝากระโปรงตอนนี้กำลังมาพี่เพราะว่าใช้การติดตั้งไม่นานนะครับทีนี้ลองสังเกตทางด้านห้องเครื่องยนต์กันบ้างครับเป็นเครื่องดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร สี่สูบครับแรงม้า สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับเครื่องยนต์วางต่ำกว่าตัวบอดี้และกระเถิบเข้าไปด้านในการวางต่ำกว่าตัวบอดี้เพื่อง่ายต่อการ service ต่อช่างนะครับและการกระเถิบเครื่องยนต์เข้าไปด้านในเนี่ยเพื่อป้องกันอุบัติเหตุด้านหน้านะครับสังเกตหน้าเครื่องยนต์เนี่ยลูกรอกสายพานสายพานบุเล่จะไม่มีเพราะว่าเรามีเป็นพัดลมไฟฟ้าเข้ามาให้นะครับควบคุมการทำงานโดยรีเลย์คอมพิวเตอร์นะครับทีเนี้ย ถามว่ามีประโยชน์ยังไงคือหนึ่งเลยเนี่ยการกินน้ำมันเนี่ยจะนิ่งมากเพราะว่าสมมุติว่าคันนี้ผมขับไปต่างจังหวัดเนี่ยสิบสามกิโลลิตรบวกๆเลยนะครับมันจะไม่เกิดการสวิงเพราะว่าถ้าเกิดเป็นพัดลมปกติที่มีสายพานมูเล่เนี่ยมันจะดึงกำลังเครื่องยนต์มาแล้วมันทำให้อัตราการสิ้นเปลืองมันเกิดการสวิงบางครั้งเฮ้ยทำไมวันนี้มันดูกินน้ำมันเฮ้ยทำไมอีกวันมันดูประหยัดแต่นี้คือนิ่งมากนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ทำงานเต็มร้อยพัดลมไฟฟ้าทำงานเต็มร้อยยกตัวอย่างคือถ้าเกิดเราขับรถปกติเนี่ย ถ้าเกิดเราเปิดแอร์ขึ้นมาเนี่ย เครื่องยนต์จะกระโดดกำลังไปที่แอร์แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับนะแล้วไฮไลท์สำคัญของเครื่องยนต์ชุดนี้นะครับใส่เทอร์โบเป็นเทอร์โบสองลูกเข้าไปนะครับหนึ่งลูกทำงานในรอบต่ำและรอบปลายทำงานในรอบสูงเป็นเทอร์โบลูกใหญ่ที่มารองรับในรอบปลายนั่นเองนะครับแล้วถัดมาครับคันนี้เป็นเบรกไฟฟ้า Electronic Brake Booster ด้วยนะครับสังเกตตรงท่อนี้ครับจะมีสีๆตรงนี้พี่ ถ้าล้อใดล้อหนึ่งนะยกนะน้ำมันเบรกจะไม่จ่ายไปล้อที่ยกเลย จะเทน้ำมันเบรกไปจ่ายล้อที่แตะพื้นอยู่เพราะเซ็นเซอร์มันตรวจจับอยู่ และเบรกตัวนี้ทำงานร่วมกับเกียร์ไฟฟ้า สิบ speed ด้วย หรือว่าเกียร์ e-shifter นะมันทำงานร่วมกันทั้งหมด เพราะว่าคันนี้มันมีขับเองเบรกเอง หรือว่าที่เรียกกันว่า stop and go นะครับทำงานร่วมกันทั้งหมด และระบบมันเสถียรมากนะผมขายรถมาเนี่ยตั้งแต่ขายไปหลายร้อยคันตอนนี้ยังไม่มีปัญหา ตามมาเลยนะครับยังเสถียรอยู่นะจบจบแน่นอนนะครับและคันนี้นะครับให้แบตเตอรี่เป็น FoMoCo เอ จี เอ็ม แปดร้อย ที ซี เอ นะครับแบตเตอรี่ชุดนี้ ผมเจอกับตัวมานะแต่ยังไม่ได้เจอแบบสุดหมายความว่า ผมเจออุณหภูมิที่ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งหนาวอยู่สามวันก็ยังสตาร์ทติดง่ายเพราะว่ามันสามารถรองรับกับอุณหภูมิที่ต่ำมากได้เลยผมคิดว่าถ้าติดลบมากๆเนี่ยมันสตาร์ทได้มันรองรับได้มากเลยเพราะว่าแบตเตอรี่ด้วยความที่มันแปดร้อย ที ซี เอ นะครับหลายแบรนด์ไม่มีนะผมไม่ได้อวยฟอร์ดนะแต่ฟอร์ดให้มาผมคิดว่าเฮ้ยฟอร์ดเขาใจถึงอยู่ที่ให้แบบนี้ก็มาจบจริงนะครับนะยิ่งถ้าเราขับเกือบทุกวันด้วยผมว่าสองปีบวกแน่นอนนะครับทีนี้แบตเตอรี่ชุดนี้ ถ้าเกิดเราไปกรณีไปออฟโรดหรือว่าไปจอดเอียงเนี่ยงานก็สตาร์ทติดครับเพราะว่าเขามีโครงกิจอยู่ด้านในของเหลวด้านในเนี่ยจะไม่ไม่เกิดความเพี้ยนแน่นอนนะครับเพราะระบบจ่ายไฟด้านในถือว่าจบเสถียรแน่นอนนะแล้วของเหลวจะไม่กระชอกออกมาทำให้รถเปิดเปื้อนหรือว่าเกิดความเสียหายเพราะแบตเตอรี่ด้านในมันจะมีน้ำกรดเพราะว่ามันจะมีโครงกิจอย่างที่ผมบอกไปมันจะคอยซับเจลซับน้ำอยู่ด้านในแล้วไม่ต้องมาเปิดฝาคอยเติมน้ำกันเหมือนสมัยก่อนตอนนี้ตัดออกได้เลยไม่มีแล้วนะครับ alternator ด้านนี้ครับหรือว่าไดชาร์จขนาดสองร้อยห้าสิบแอมป์ก็ถือว่าจ่ายไฟได้แรงได้ลึกมากๆนะครับปกติบางแบรนด์เนี่ยให้มาแค่ร้อย ร้อยสามสิบแอมป์แค่นั้นเองนะฟอร์ดให้มาขนาดนี้ถือว่าจบให้มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นของ EVEREST ก็มีเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวถัดมานิดนึงครับพี่ท่อแอร์เนี่ยไอเย็นอยู่เลยท่อแอร์จะวางเหมือนรังเกียจเครื่องยนต์หน่อยเพราะว่าฝั่งนี้มันเป็นฝั่งแบบว่าอุณหภูมิที่เย็นกว่าฝั่งนู้นฝั่งอุ่นเพราะว่าเป็นฝั่งเทอร์โบนั่นเองนะแล้วน้ำยาหล่อเย็นทุกอย่างมันจะไหลผ่านท่อแอร์นะครับผมอธิบายก่อนคืออย่างสมมุติว่าเราจอดตากแดดนานๆเปิดแอร์แป๊บเดียวพี่เปิดกระจกนิดเดียวแอร์เย็นไวมากนะครับนะแล้วแอร์อุณหภูมิของฟอร์ดเนี่ย ต่ำสุดได้ สิบห้าจุดห้า องศา ถ้าปรับเป็น low เนี่ย สิบสี่ องศาเลยนะ ผมไม่รู้ว่า low มันคือลงมาอีกจาก สิบห้าจุดห้า องศาผมลองมาแล้ว หนาวแบบเยือกๆเลย แล้วมีแอร์อุ่นมาให้แบบครบครันแบบนี้ ถือว่าจบจริง สังเกตเลยพี่มันมีปลั๊กตรงด้านนี้เห็นไหมเนี่ยสำคัญมากนะพี่นะกรณีถ้ารถเกิดมีปัญหาเนี่ยมา service หรือว่ามาเข้าศูนย์เนี่ยช่างจะใช้พวกโหมดพวกนี้พี่เข้าคอมแล้วเราจะรู้เลยว่าไฟจุดไหนมีปัญหาพี่ทำมาเพื่อให้ใช้ในระยะยาว และกรณีถ้าเกิดซื้อรถก็ต้อง ฟอร์ด เอ็น ไปจากที่ผมส่งรถไปจะผมรับประกันเลยว่าจะไม่มีปัญหาตามมาแน่นอนครับพี่ถ้าลูกค้าไม่ไปเฉี่ยวไปชนนะถ้าเกิดมีปัญหาตามมาเดี๋ยวเราช่วยดูแล service หลังการขายแน่นอนนะครับนะ ก็รถคันนี้นะครับย้ำราคาอีกทีละกันนะครับหนึ่งล้าน เก้าแสนสองหมื่นสองพันบาทนะครับขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาอุดหนุนแล้วก็เข้ามาซื้อได้ที่ช่องต้อมฟอร์ดเอ็นช่อง YouTube Channel นะนะครับที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ลูกค้าก็ได้ลองมา test ขับเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าถูกใจใช่เลยนะขออย่างหนึ่งพี่ สังเกตที่ปัดน้ำฝนไหมถ้ามองมุมนี้จะมองไม่เห็นนะ มองไม่เห็นเลยนะครับเหมือนทำหลบไว้นี่นะครับทำหลบไว้นะปัดน้ำฝนแบบออโต้ด้วยนะครับนะครบครันนะหลายคนนะคอมเมนต์บอกนะก็ผมก็ยังพูดยืดยาวอีกนะคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยพี่มันมีเสียงลมเข้านะประมาณสักร้อยยี่สิบขึ้นร้อยสามสิบขึ้นเพราะว่าอะไรพี่มันคือตัวนี้ผมแจ้งลูกค้าไปแล้วว่าถ้าติดคิ้วกันศาสตร์นะพี่เสียงวนมันจะลมเข้านิดนึงนะพี่ลูกค้าบอกไม่ซีเรียสเพราะว่าเผื่อแบบแง้มกระจกนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับนิดหน่อยนิดหน่อยพี่ตอนที่ผมลองขับไปส่งลูกค้าแล้วเนี่ยเสียงลมเข้าเล็กน้อยนั่นเองนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับคันนี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับและลูกค้าก็เห็นแล้วก็โอเคจบตามสไตล์ที่ลูกค้าต้องการตกแต่งไปทั้งคันเลยเกือบ ห้าแสน บาทได้แบบนี้เลยพี่จบๆเลยนะรถยูโรไฟด้วยนะครับก็ยังไงก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์กับช่อง YouTube Channel ต้อมฟอร์เอ็นด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับสวัสดีครับ